สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วปุริน. Channel เดี๋ยวจะลองขึ้นไปหาแม่มาลัย เมื่อวานนัดกันแล้วว่าจะตื่นตอนเช้า วันนี้ปลุกไม่ยอมตื่นเลย เลยไปก่อน เดี๋ยวลองขึ้นไปดูก่อนนะครับ คุณหญิงตื่นสายอีกแล้ว เดี๋ยวลองขึ้นไปหาคุณหญิงดู ตื่นยัง โอ้ย คุณหญิงยังไม่ตื่นที ฮัลโหล ไหนไปถอยหมาก <laughs> ตื่นที ไม่ตื่นที เพื่อเฮ็ด นี่นัดว่าตื่นกลางเช้า ไปคอยหมาก นอนกัน นอนกัน เดี๋ยวค่อยๆ ก็ได้ อากาศนี่ เข็ดไหมคะ ฮะ
หลังช่วยไหม กับคนกับกูข้าง ซึ่งกับควายนี่หนวด
เออ ควายนี่หนวดเลย เมื่อคืนเรานั่งหนวดนะ
แต่นุ้ยหนวดกันหนวดเลย เออ หลังของมันต้องเป็นหนวดมัน
โอ้ ข้า เอาข้าหนวดเอง
เออ ข้าหนวดเอง
เอ๊ะ ทำอะไรที่หนวดเพื่อน
เสียตังค์นะ อย่ายึดเลย
เอ้า ยึด
เอ้า ไม่อยู่ ไอ้
โอ้ เร็ว ตาย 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 ป้าปั่นข้าอยู่ไหม อันนั้น เอาดึงฮะ
รู้แหละ
เอ้า รู้ยังอะ นั่นเนี่ยที่เต็มมือ มือว่าใครยึด ใครยึด เออ เออ ไอ้แดด แดดไม่ออกไม่พื้น แม่นอนไปละ เดี๋ยวลุกขึ้นค่อยไปค่อยนะ เออ เออ เราอยู่ข้างหลังนะ เออ นอนไม่ได้ไม่พื้น แดดร้อนดี นอนมันนั่นลุกขึ้นไปไหน เดี๋ยวอ้อมทำกับข้าวเสร็จเปิดขึ้นไปกินข้าว
นี่นะที่จะนอนข้างกัน
เอามา มาบีบ บีบปลายนิ้วให้มา
ไม่ต้อง
ไม่ต้องนะ
ที่ใช่ไหม ได้ มีน้อง แต่มีน้องไม่ขึ้นไม่
ฮะ
ไม่หัน
เอาหันอยู่
หันตีน
<coughs> เคล็ดไหมอ่ะ ตัวไม่เคล็ดใช่ไหม ไม่เคล็ด เห็นเมื่อคืนบนเคล็ด เคล็ด เคล็ด
เหมือนเมื่อไหร่
นี่มันเป็นฝาของมันนะลูก สามฝา มันมีฝาแล้วก็เอาฝาครอบ เอาครอบไว้ก่อน
นี่
เอ้า ตื่นแล้วเหรอ ไม่กินข้าวเหรอ หึ หลังหน้าเลยแม่ นี่หนูอ้อมตักข้าวอยู่ไหม ไปกินข้าวแม่นุ แม่ มาตักข้าวอยู่ เหนื่อยปะ กินบ่ได้กินยา กินกาแฟเลย
กินยา กินยาเช้าไป กินยาเช้า ยาเย็นไปเลย
แกงจืด
ไอ้นั่นยังมี โอ้ ยังไม่ทำเลย
นี่
สีน้ำเงินไปไหม
เนี่ย อิ่มเลยไหม
ไอ้สีฟ้าไปปักดาว
เอ้า นึกว่าอิ่มเลย เอากินน้ำ แคนเหรอ ค่อยๆ กิน เจ็บตี
ค่อยๆ กิน ยังไงกินดี
ไม่ว่าน้ำมันเจ็บตี มันแคน กินไม่เคยลงเช้าๆ นะ มันคือขายไร
อันนี้ยากกว่าแม่
คนน้ำแข็ง
ต้ม ยากกว่าแม่
โอ้ ตกใจพึ่งหนึ่งว่าควายคันขายฟันปลอม
ก็น้ำแข็งรุด
<laughs> นั่นวางดีอะ
มันลายถึงมันก็เล็กนี่
เออ
ถึงนี่รุดเจ้าคอไง
ตกใจเลย เออเห็นไหม แต่ว่าเออน้ำแข็งอย่างดีถ้าเป็นอื่นไม่ได้
มันลื่น มันลายจะเละ
แล้วแมวน้ำ
หรือจะว่าลืมจะลงลูกก็มาลงได้นั่นแหละ
เออน้ำแข็งมันลงได้ถ้าเป็นอื่นแล้วนั่นแมวน้ำแข็งใช่ในนั้นนะ
เออ มันก็ใช่ไหมมันได้ไหม
แล้ว
น้ำแข็งไหมมาได้กิน
เออไม่กินได้ก็ดีกินเรายังไม่กินเลยน้ำแข็งเราไม่กินเลยตอนนี้
แต่ว่าเจียงเดียงขึ้นมานะ
อืม
ใช่แต่ก่อนเลย เย็นเย็น
ถ้ากับข้าวมา
ข้าวมาใช่เราลาใช่ไงช่วงนั้นไฟนี่ก็ได้ช่วงนั้นไม่อยากให้ลามาไม่ได้กลัว
เออ
มาก็ก้อนนี้ก็ลาละ มีตักบุ้งด้วยแล้วช่วยละ ตักบุ้งแล้วได้แล้ว
เอ้ยพอกินข้าวอิ่มเสียงดีอะนะ
ทุกคนแหละ
มีข้าวมาทำน้ำด้วย
มันไม่อะ
เอากินข้าวเสร็จแล้วกินมาเอาไป ปิดคลิปที bye bye เร็ว bye bye <laughs> ยิ้มมิดดิ bye bye นางงอน
มันไม่ขึ้นแค่
เลย
ที่ลงไปมันดิ
เออ bye bye วันนั้น
ทางช่องข้างเลย
เออเออเออโอเคโอเค
บาย
วันนี้ขอจบคลิป คุณแม่มาลัย ไว้แค่นี้ก่อนครับ อย่าลืมเพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องปุริน ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe อย่าลืมติดตามด้วยนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย